ตามวาระของรัฐสภากำหนดนัดหมายโหวตนายกรัฐมนตรีนัดแรกวันพฤหัสที่ 13 กรกฎาคมนี้ ซึ่งหลายฝ่ายกำลังจับตาไปที่การออกเสียงของฝั่งขั้วอำนาจเดิมว่าจะโหวตเห็นชอบพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกจากพรรคก้าวไกลเป็นนายกคนที่ 30 หรือไม่ เพราะตามรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 ในมาตรา 272 กำหนดเงื่อนไขไว้เป็นสำคัญที่นายกรัฐมนตรีต้องได้เสียงเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาที่มีเสียงอยู่ 750 เสียง แบ่งเป็นสว 250 เสียง และสส 500 เสียง โดยวันที่ 12 กรกฎาคมนี้จะมีการประชุมสภาอีกครั้ง ซึ่งมีวาระให้สสอีก 3 คน จากพรรคพลังประชารัฐ พรรคก้าวไกล และพรรครวมไทยสร้างชาติ กล่าวปฏิญาณตนเพื่อเข้ารับหน้าที่ก่อนถึงวันโหวตนายก 13 กรกฎาคม อย่างที่ทราบกันดีว่า สสฝั่ง 8 พรรคจัดตั้งรัฐบาล ขณะนี้มีจำนวน 312 คน แต่หากหักเสียงจากวันมูฮัมหมัดนอมทา สสบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาชาติที่ปฏิบัติหน้าที่ประธานสภา ซึ่งต้องวางตัวเป็นกลาง โดยต้องงดออกเสียง จะทำให้เหลือคะแนนโหวตจาก 8 พรรคที่ 311 เสียง ดังนั้นหาก 8 พรรคการเมืองคาดหวังส่งพิธาเป็นนายกให้ได้ตั้งแต่รอบแรก ก็ต้องหาเสียงทั้งสสและสวมาสนับสนุนอย่างน้อยอีก 65 เสียง ขณะเดียวกันหากพิจารณาจากสสในกลุ่ม 11 พรรคร่วมรัฐบาลชุดเดิม 188 เสียง ก็คาดว่าอาจมีเพียง 2-3 เสียงที่จะมาโหวตให้พิธา ส่วนที่เหลือพรรคต่างๆ ก็มีจุดยืนที่ชัดเจนว่าไม่สนับสนุนพรรคการเมืองที่มีนโยบายแก้ไขมาตรา 112 ทำให้เสียงตรงนี้แน่นอนว่าจะไม่โหวตให้พิธาอย่างแน่นอน ประเด็นที่เกิดขึ้นต้องโฟกัสไปที่การออกเสียงจากกลุ่มสวที่จะเป็นตัวแปรสำคัญในการโหวตแคนดิเดตนายกจากพรรคก้าวไกลที่มาจาก2กลุ่มประกอบด้วย 1. กลุ่มที่ประกาศหัวชนว่าไม่เลือกพรรคก้าวไกลกับ 2. กลุ่มที่สนับสนุนพิธาเป็นนายกตามเสียงของประชาชน โดยเฉพาะในกลุ่มที่ไม่เลือกพรรคก้าวไกลก็จะรวมถึงไม่เลือกพิธาด้วยเช่นกันจากเหตุผลหลักต่อการคัดค้านนโยบายแก้ไขมาตรา 112 ส่วนกลุ่มผู้สนับสนุนพิธาก็เป็นกลุ่มที่ยึดหลักเกณฑ์เสียงข้างมากในสภาที่ผ่านการเลือกตั้งจากประชาชนเมื่อ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยกลุ่มนี้คาดการณ์ว่าจะมีประมาณไม่เกิน 20 เสียง อย่างไรก็ตามจากจำนวนเสียงสวที่ไม่แน่นอนทั้งสองกลุ่มทำให้ขั้ว 8 พรรคจัดตั้งรัฐบาลขณะนี้เตรียมแผนสำรองหากสถานการณ์เปลี่ยนไปตั้งแต่การโหวตนายกครั้งแรก 13 กรกฎาคม ครั้งที่ 2 วันที่ 19 กรกฎาคม และครั้งที่ 3 วันที่ 20 กรกฎาคม โดยเหตุที่ต้องเว้นระยะห่างจากครั้งแรกกับครั้งที่2หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าเป็นช่วงเปิดโอกาสให้พรรคก้าวไกลเดินหน้าเจรจาหาเสียงจากสวที่หายไปเพื่อผลักดันเสียงสวสู่การโหวตพิธาครั้งที่2ให้เกิน376เสียงเพราะประเด็นนี้หลายฝ่ายเชื่อว่าการโหวตนายกครั้งแรกในชื่อพิธาจะไม่ผ่านเกณฑ์ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้หากพรรคก้าวไกลยังยืนยันเดินหน้านโยบายแก้ไขมาตรา 112 หรือการเข้าไปแก้ไขโครงสร้างทางอำนาจต่างๆที่ได้ประกาศไว้เพราะในฝั่งสวมีท่าทีที่ชัดเจนจากกลุ่มที่คัดค้านพรรคก้าวไกลว่าไม่ควรเสนอชื่อพิธากรณีถูกปัดตกในครั้งแรกกลับมาอีกครั้งโดยยึดจากบรรทัดฐานการเลือกกรรมการองค์กรอิสระที่ผ่านมาแต่หาก8พรรคร่วมรัฐบาลยังยืนยันเดินหน้าเสนอชื่อพิธาในครั้งที่2ทำให้สิ่งที่สวจะปฏิบัติต่อไปคือยืนยันต่อความไม่ไว้วางใจให้พิธาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีส่วนการโหวตในครั้งที่3หลายฝ่ายคาดหมายกันว่าจะถึงคิวการเปลี่ยนตัวแคนดิเดตนายกคนใหม่เป็นของพรรคเพื่อไทยที่เสนอต่อรัฐสภาซึ่งต้องจับตาว่าจะมีเกมพลิกขั้วทางการเมืองหรือไม่โดยความเคลื่อนไหวจากสวที่เป็นตัวแปรครั้งนี้มีหนึ่งเสียงมาจากกิติศักดิ์รัตนวราหะแสดงท่าทีหลายครั้งว่ายอมโหวตให้แคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยมากกว่าพรรคก้าวไกลอย่างแน่นอนซึ่งจุดนี้เองจะเป็นสัญญาณหรือไม่ว่าเป็นการเริ่มต้นไปสู่การพลิกขั้วทางการเมืองพร้อมบีบให้พรรคก้าวไกลต้องกลับไปเป็นฝ่ายค้านอีกครั้งดังนั้นผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นก็คือโดดเดี่ยวพรรคก้าวไกลและดึงอีก188เสียงเข้าร่วมเป็นรัฐบาลจากสถานการณ์ที่กลุ่มสวส่วนใหญ่เชื่อว่าจะนำไปสู่รัฐบาลปรองดองตามสูตรก้าวข้ามความขัดแย้งให้เกิดขึ้นหลังจากนี้